ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ ยายก็จะเอาผักกันจองไปให้ยายอุ่นก่อนนะคะ นะคะ จะเอาผักกันจองมาให้ย่าด้าม ยายอุ่นค่ะ ยาย สวัสดีค่ะ
ไม่ได้เด้
จ้า
เอาบ่จักผักกระจองบาดนี้
ผักกระจอง
โอ้ ผักกระจอง
ผักกระจอง ไปหา
หน่อไม้น่ะ
ไปหาหน่อไม้พร้อม
ขอบคุณหลายๆ เด้อ ผักกระจอง
ไปหาที่ได้หน่อไม้นะ ได้
โอ้ย ก็คอนพุ้นละ
บ่ โอ้ ไปนี่นะ
โอ้ย ขอพัดแล้วว่าไปได้ เฮาพัดไปไม่ได้
ไป ดูดูได้ โอ้ ใจเจ้า เฮ้ย ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ค่ะ คุณจะมาเอามีดไป
บักตุ่นเอามามันเอาพัดเตะเท่าใด
หลายบ่ดอก บักอัน
บ่ได้อึดเปล่าเลย ขุดเอาเหง้ามันไปปลูกแน่ค่ะ
บ่
เออ เต็ม
ค่อยอันไม่ได้อัน
อันหน้าเจ้าบ่นะ
อันมัน
เอ้า
โอ้
แม่รถด้วยขอบคุณหลายๆ เด้อ
จ้า
ไม่แห้งเด้อ
เจ้าปลาทู
มีความสุขความเจริญ
โอ้ กระปูพัดคุดพัดจำหน้าเอิกพี่
เออ
ตกค่ะ เจ้าไปขุดมื้อนั้นเลยสยาย
10 ตูเลยจะไปอียุเขา
บ่ ผักนะบ่แพ้กว่าเก่า ผักอันนี้นะ หิบเอาไปปลูก
เอาอัน
ก้นเอาโลดงา
หน้าสุดโตไม่ได้บ่ฮู้กระปูทั้งทีนะเฮ้ยเขา
น้ำเต็มตึ้งอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เนาะ
เออ
เต็มตึกแล้วไปหาจกเอาตามหูมันแห้ง
เพนเลอบ่แม่นอาดอนจกแล้วบ่วานนะ
บ่
เออ
เฮ็ดปลาส้มบ่เฮ้ย
เฮ็ดตำหมูที่เคยกินกับมะแป๊บ
โอ้ มื้อนั้นนะค่อยมานะ มันไม่ได้มาแป๊บก็
โลละไม่ได้
บ่หดต้น บ่หดเอา
ฮะ โลละไม่ได้แล้ววะ กันเก็บไปเมื่ออัน
ว้าย ต้นลานกัน
เมื่องานปลงศพอันพอจันทีวีก็ว่าจะเต็มคู่ดื่มอันนั้นละ อันนั้นบ่เป๊ะ
ย่าพาก็ลงไปเก็บไปย่างย่างเขาก็ย่างลงมาให้ช่ำนี้ละ
บ่
ย่างให้มันนะ
เออ
เออ มันเมื่อย
วันนี้แหละเราก็นึ่งไปวัดเหรอ
เออ อันนึงไปวัด
เอาหยิบเอา
น้าพาดแล้วคือเราไปโซน
ไปโซนก็ไปน้ำค่อยพุ่นละ
ไม่ค่อยบ้านเลย
ได้บ่
หน่อไม้ไร่นี่ละ หน่อไม้อันนี้ก็ท่ออันเดียวนี่ละ ท่อหน่อเดียวนี่ละ
เบิ่งเอาอันผักขมหนามมาเฮออยู่หันจักละได้จะสูบไปเสียหญ้าอัน
โอ้ย จักละเอาแล้วก็ตบบ่าอยู่ปึ้งปึ้งอยู่
ผักขมหนาม ผักขมหนามก็บ่ไปเห็นกันละ
เอ๊ะ เอ็ม
เอามาดู
เอ็มว่า เอ็ม เอ็ม แม่เฒ่าไปชิเลอ เออ
ละเอียดเจวเสพแต่อันปลาแดกอันในโอเอาลงวัด
ปลาแดก
ปลาแดกปลาหนู
ปลาแดก
ปลาแดก
เบิ่งมันเบิ่งเท้านะ
ตามหัวจะขายมา ซีมจะค่ำแล้วก็จะเฮา
ซีมพะโล้
ยังแล้ว
อีลุงเตรียมพันมาเอฟเพลออยู่พี่
มากะละมังนี่
มาเบิ่งรถเด้อ ปกติไปขายมันนะ
เออ
เจ้าจะกวนแล้วเฮาไปบัด
คนมันไม่ปะ
ไม่ปานบัด
โอ้ย มันคาคอแล้วนะ เอาออกไหม ปะกระทิงแดงกระทิงดำนะ
มาพี่
บักบัดเอาออกไหม
โคกแคกอยู่กับยกกับเจ้าอยู่พี่
กินด้วยนั่นน่ะ
เวลา
นี่กินอันนี้เลยกินแล้ว
เฮ้ย จะแม่นมันดื้อ
ป้า
คือพ่อเฒ่าแท้เนาะ
กัดกินนะ
เอาไปทิ้งขนาดมันเอาเอามา
นูมันซื้อบ่ได้ได้ ทิ่มไปไกลๆ ได้ยะเอ้ย ลูกหลานอมพัดโย ผักกันจองนะ ค่อยมีมักนึ่ง ค่อยมักลวก เอาพอดีมันมื่นตานี่นะ เอาผงชูรสลงแซ่
นี่นะ แล้วแซ่
นึ่งโลด นึ่งโลด
นึ่งพัดฮ้อนมีได้ย่ำ
นึ่งพัดมัน
หมายเนี่ยนึ่งเปื่อยเฮ้ย
มีข้าวได้เปื่อย
คนนี้ยังมันขี้ดื้อแท้นี่ หู หู มักพอม
จะเปิดแล้วเนาะ
อาชูนแล้วบัด <laughs> ชูนแล้วเด้
ไม่ได้เฮลหรอก ได้น้อยนึ่งมาดันชุบปืนได้หดประวันเอ้ย บ่ค่อยจนได้เอา
บ่ย่าไม่ไปเอาเปื่อยคักบ่แช่
อันนี้นะลูกเอาอันนี้นะ
เออ แม่นเจ้าเชื่อเขาเลย
มันไม่ได้
แล้วความ
ไอ้เลือดนี่
โอ้ มันบ่ได้ย่ำจนปานหนังดอก หนังก็ยังอ้อมใช่ก็คือกินแท้ชะ
กระเป๋าออกเลยกระเป๋า
โอ้ ค่อยละเยอะกินอ้อมบอน ค่อยยังนะเอาบอนมาให้ตาทาอ้อมเบิ่งสักมื้อ
เออ เอามาอ้อม
มันอ้อมแซ่บได้
ไม่ได้อันอ้อมเชื่อหนังก็แซ่บอยู่ อ้อมเชื่อมะเขือข่าย
มะกอก ว้า ลืมไปเก็บมะกอกเลย
นั่นละ ไปเก็บมาแน่ สุดท้ายไปได้นะ
มะกอกมือมันชุดมันมืดแล้วไปจะลูกอีกผลมาถุง
โอ้ ก็เลยสิไปเอามักแป๊บน้ำมันชุบก่อนนะ มื้อแลง
ไปหาเอาหั่นน่ะ
อย่าดอกแกงหน่อไม้
แล้วบ่เป๊ะ
อยากกินแกงหน่อไม้ ไปงมหาหน่อไม้จนตาตี
หน่อไม้ก็มาโบกเด้ โอ้ ค่อยเลาะไว้สองหน่วย
ก็มีมักใส่มักบวบ
บ่ เพิ่นมันมา ยกมากันอาหารแนวแกงเที่ยวไปเบิ่งปลามันแมวกินหมดสิ
โอ้ย คำมันชั่วเฮ้ย โห ชั่วตายแท้เนาะ
มีแต่หอยแมวนะมันนินจาแมว
ถ้าไปเอาไว้ซิเลย
หลาย
ถ้าไปเอาไว้ซิเลยจะว่าเขากิน
เอาไว้ที่เลิกกันตามแมวอันนั้น โอ้ย เห็น
ต้องเอาอันนั้น
เฝ้าก็ยังดี
เออ อันนั้นกูแม่นความได้นี่ เอามาตะอยู่โน่นนี้นี่
เจ้าก็นอน
นอนเฝ้าแล้ว ปลาดุกห้าวอันนั้นละเฮ้ย แก่ไปกินสิ
กันลืม กันลืมมันอันนั้นตะหลังคาโสม
โอ้ย มัน
เบิ่งเอาเหลือทกกระดง
ค่อยกระทุงนึง ผักอันนั้นนะ
เออ
ถุงนึงค่อยเก็บ
เออ
หั่นก็ยังบ่อึดบ่ยากแพะ
เฮ้ย อัน
เมื่อหมูหมาพี่มันกันไปหาแล้วพี่ก็ไม่เห็น
เพ้อ โอ้ย คำมันชั่วบ่เห็นผักกระจอกเต็มกลางนาหนึ่งเชอะ โอ้ย ย่าเอ้ย ค่อยนะจับยัดจับยัด
ยกเพิ่นยกกินดิบได้แล้ว มื้อนั้นน่ะ อีโดนอันนั้น
กันแล้วกันอายัน
เออ ค่อยละเลือกอันเลือกคู่อันน่ะ
คู่เบอร์ เลือกเลยแล้ว เดี๋ยวนี้ฮิบเลือกเลยค่ะ มัน
มีเลือกเอาขึ้นไปอัน เฮ้อ อัน
แต่มึงบ่
นี่ เพิ่นเลยว่า เฮ้ย
คนจะสั่นโสด ผักโสดกับมาแห้งโสด โลโล
โอ้ มาแห้งเนาะ คือหมดว่ะ คือไปโลกหมดว่ะ
อ้าว มาบ่บอกเฮ้ย บ่บอกกับแม่ออกก็
ผักอันนี้ก็เพิ่น
ลวกด้วยแล้ว
กำไปจักหน่อยไม่ต้องเอาหลาย
เออ
โอ้ย เพิ่นบ่ได้สั่นจนไปพิลึกดอก
เจ้านึงก็ไปปอกไปเด้กำนึง
เขาครูบานินเอาขึ้นไปเฮ้อยังละ หันหน้ามาแหงก็เห็นอยู่ เอาครูบานินเอาขึ้นไปเฮ้ออาจารย์เด้อ เพิ่นไม่ได้ลงมาสั่น เขาว่าอัน เจ้าบอกว่าไม่ได้เอา เขาเอามาป้อนอัน เพื่ออาจารย์บุญมาก
ไปขุดเอาเลยฮากมันบ่แพ้ ยาวัน
ป้อนเด็ดเพิ่นละว่าเราไม่
ได้ยินบ่ ไปขุดเอาเลย หาบมา เอาไปปลูกอยู่วัดพู้
ไปป้อนมื้อเช้านี้
เอาไปปลูกอยู่สระอาจารย์บุญมาผู้ ผักกันโจง
หมดแล้ว
เออ
แต่ว่าหมด
ค่อยมาไปปลูกอยู่แล้ว
โอ้ย แล้วก็ยังเฮากับปั้นค่อยก็มี
เอาเม็ดมันเนาะ ยาลามเนาะ เม็ดมันผักกันโจง
ไปปลูกอยู่เด้
มันคือบ่ติดจ้ะ
จักเขาแล้ว
โอ้ย
ว่าปลากินว่ะ
โอ้ บ่
กินได้เฮ้ย
ซ้ำปลากินนะต้องเอาผักบงพร้อม
แม่ปลูกแถวที่มันก็กินบ่เฮ้ย
แม่นเนาะยาเนาะ
กิน กิน
โอ้ ปลานิลจะกินได้เฮ้ย
กิน
เออ ปลากินผัก บ่แพ้อยู่นาข้อยนะ ปีกายนี่บ่กระดอได้ ปีนี้ห้างมีแต่ผักกันโจง
แล้วก็อันนี้เด้สะเฮ้ย ประวัน อันทางตือนั่นเด้สะ มันไม่เป็นน้ำค้ำบ่เฮ้ย พวกอีหลอนไทยไปได้ แห้งก็โลกอยู่บ่ เออ แล้วเอาไปหาปุสตามหิมมันน่ะนะ
นะ
หาก้นเอาอัน
บ่ได้ง้ออีตา บ่ได้ง้อตานี่บ้านกวนบุญแล้ว จบ
ก็นี่นะบุตรได้
เออ
ไม่ได้เลยแล้วของพวกนี้อยู่
บ่
มันมี
โอ้ย หิบเอาไปกินหน้าค่อยในไป
อย่าไปเว้าหน้างูไปเย็บพี่ลูกหลานนั่น
ตายหมด
มันตาย
หิบตาย เขาให้อยากให้ตาย
บ่รู้ไม่แม่นมันฉีดยา
ตายเถอะ
เด้อเนาะ เนาะยาเนาะ
เออ พ่อก็ได้ไปเลี้ยง
แม่น
ยานมันฉีดยาใช่ได้ของบางนี่นะ
โอ้ ตัวนึงน้ำหนักเท่าเลยจะว่าเย็บย้ำ
โอ้ย หิมะมันเหยียบ เพราะว่าเม็ดมันก็ลงพอแห้งแล้ว
แน่นนี่ผม หน้าเจ้านะ
เขาฉีดยา
เขาฉีดยา
เอาตัวพ่อจะดับหมดแล้ว ไม่ได้พัก
เบิ่งนายาลามกับหอยก็บ่แพ้ แต่ปีนี้นำบ่มีเขาบักชมนะ ค่าหอยเชอรี่แล้วเอาอันนั้นมาวาดแล้วดับหมดเลย
อันกากซ่านะบ่ หอย อันหอยขมก็ไม่ได้
หอยขมก็ได้น้อยเดียวนึง บ่คือปีกายนี่
บ่ไปโกโคของอียงนะ เอาโดนเลือเอาโดนอัน
โอ้ย ไป ไปครัวมื้ออื่น ไป ไปนำคอยไป คอยสิครัวให้เลย
สิรู้
หอยนะ หอยอันนั้นก็เอาโลด หอยเชอรี่นะ ความอ้วน
เออ ฮะ เอามาต้มเลย เอามันไปโขสิแล้วก็ได้หน่อยใหญ่อยู่ว่ะ เขาว่าถ้าบางกูบุญเอามาแล้วว่ะ แม่นอยู่บ่เฮ้ยว่ะ
เออ ใส่คุณบุญเชื่อเอา
มื้ออื่นนะเขาจะไปขัวอยู่
ไปโขแต่หน้าหลวงเพิ่นบอก
หน้าห้วยอายมนี่
โอ้ หน้าห้วยอายม
หน้าอายมนี่
แม่ความก็กำลังไปอยู่เฮ้ยมื้ออื่น
เฉพาะหอยอันนั้นนะ หอยอันเชอรี่นะนั่งเอา ค่อยหักมีได้ค่อยเอา หอยเชอรี่
หอยเชอรี่เชอจะได้หอยขม
อุ้ย หอยเชอรี่ความอ้วน
โอนอยู่หะ อันมันยำลิ้นหาด
เอามาต้มก้อยไงวะ
บ่เฮ้ย ต้มก้อยบ่
โอ้ย น้อยๆ แกงใส่หน่อหอยขมนะ แซ่บได้
แล้วก็ว่าแซ่บก้อย
หอยมันยากเว้ย
มาจิ้ม ต้มแล้วก็จิ้มก้อยกินแซ่บ